มาแล้ว
โอ้ยเรื่องราวเช้านี้ค่ะ
นี่ค่ะ ค่ะ
วันนี้ โอ้โห เริ่มจากนี่ก่อนเลย
อ้าวหอมมาก
ข้าวหอมมะลิต้นฤดูช่วงนี้ แล้ววันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะ
ไข่น้ำจ้า ไข่น้ำหมูเด้งเออไข่น้ำหมูเด้ง
โหเด้งเวอร์คุณแม่
แน่นค่ะ
นี่จุกๆค่ะอุ้ยโอ้ยร้อนมากร้อน
เอ่อกุ้งผัดกับหมูสับจ้าพริกขี้หนู
อ๋อแล้ววันนี้เสิร์ฟกุ้งอีกไม่หยุดนี่
อ่า อันนี้กุ้งไข่เบียด
อันนี้เมนูใหม่
ยังไม่พอจ้ะ
ไข่อะไรนะคะ
ไข่เบียด ไข่เบียดเบียดไข่ค่ะ อันนี้กุ้งนึ่งค่ะ
อ่าอันนี้ของพี่กายนะคะ
อ่ากะหล่ำปีทอดน้ำปลา
อ่า
อ่าแล้วก็ปลาอะไรเอ่ยที่ชอบกิน
ค่ะ ปลาหิมะของโปรดิสาเองปลาหิมะนึ่งนะคะ
นั่นแหละ
ยามเช้า แกจะบอกว่าอร่อยมากอีปลาหิมะเนี่ย แล้วกินคู่กับน้ำพายตำเจียวเนาะแบบนี้มีน้ำมะพร้าวสักหนึ่งลูก
เต้าเจี้ยว
และอาม่ากับข้าวเยอะมาก หรือกินอะไร
ปลาเค็มค่ะ
ของเมื่อวานด้วยทำไมลือชอบกินกับข้าวเหลือของเมื่อวาน
มัน มันเสียดายชิ้นหนึ่งต้องเป็นร้อยนะ แล้วเหลืออีกต้องเยอะแล้วชอบกินด้วยมันหอม อร่อย
มันคือชอบแหละ
อืม
อ่า
สรุปแล้วมันคือชอบ
คือไม่เข้าใจอ่ะอาม่าแกจะแบบว่าทำกับข้าวใหม่วันหนึ่งเยอะมากทุกคนดูสิ
ถ้าไม่ชอบ
คือกับข้าวมันเยอะมากอ่ะ แต่ชีจะไม่ยอมกินกับข้าวใหม่ แล้วชีก็จะกินกับข้าวเก่าของเมื่อวาน
ใช่นี่แหละ
แล้วเดี๋ยวอันเนี้ยถ้าไหนเหลือนะ ก็เอาไปกินพรุ่งนี้ โอ้ยหรือนี่คือเคล็ดลับอายุยืนของลือคะ
พวกเหลือๆนี่แหละเอามากิน
โอเค หมองงหมดแล้วนะ ว่าแบบเฮ้ยกินอาหารเหลือแล้วอายุยืน
ใช่
อ่ะ และนี่คือเรื่องราวเช้านี้ค่ะ